วันนี้นะคะทุกคนก็เป็นวันสุดท้ายของพีทในประเทศฝรั่งเศสแล้วนะ เดี๋ยวพีทไปร้านเค้กก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่าวันนี้พีทจะได้อะไรมาบ้าง ได้เค้กมาแล้ว2อันค่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินเพิ่มดีกว่า นี่ กลับมาร้านเดิมนะคะ โอ้ยสิ่งนี้คือแบบใหญ่มาก แต่ที่อยากกินคือสิ่งนี้ อยากกินอันนี้ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปสั่งอันนี้มาอีกแล้ว สิ่งที่พีชชอบมาก อือหือ อร่อยมาก มันคือรสมะนาวเธอ คราวนี้มาลองอันต่อไปไส้ช็อกโกแลตอันนี้ ต้องนน ชอบไส้มะนาวมากกว่า กรอบมาก เขาทำยังไงให้มันกรอบขนาดนี้วะเนี่ย ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินแบบขนมปังครัวซองอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่คือแบบควรลองควรกินอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปลองเค้กดีกว่าที่ซื้อมา เปิด เขาอุตส่าห์ห่อมาให้อย่างดี เราก็บอกไม่ต้องห่อเพราะเดี๋ยวเราก็เนี่ยกำจัดหมดเกลี้ยงเฮ้ยอ่ะเปิดไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย นี่ เขาบอกว่าเป็น salted caramel แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าข้างในมันจะกรอบๆ เพราะว่ามันจะมีถั่วมีอะไรกรึบๆ วันสุดท้ายแล้วพีทก็ขอกินให้คุ้มค่าหน่อยเถอะ เฮ้ย เป็นมูสนะคะ โอ้แม่เจ้า ข้างในเป็นมูสอย่างเงี้ย แล้วทั้งหมดเนี้ยก็คือ salted caramel หมดเลย อร่อยมาก ลุงเข้ามาดูทำไม มาซะใกล้ชะลุงกลัว ลองกินช็อกโกแลตที่เขาทำมา คราวนี้มาลอง อันต่อไปค่ะ อันนี้คือ dark chocolate นะ มันคือ hazelnut บดข้างใน โอเคค่ะ อย่ากินหมดมันเปลืองนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้กินเย็นนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ วันนี้พี่คงไปเมืองที่เรียกว่า antibes โอเคค่ะ อย่ารอช้าเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟไป antibes กันดีกว่า ไปกับพีท
นี่ว่าจะแบบเดินไปขึ้นรถไฟแล้วไปเมืองต่อไปนะ แล้วพอเราจะแบบจะกลับบ้านอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาเดินที่ทะเลก่อนกลับ พรุ่งนี้ก็ต้องกลับแล้วอ่ะต้องกลับไปทำงาน
นี่คือฉันแบบแต่งตัวพร้อมมีผ้าพันคอหนาวจะตายอยู่แล้ว ไม่มีคนลงไปว่ายน้ำเนี่ยตอนเนี้ย ดูค่ะ ชีวิตที่แสนชิลของชาวฝรั่งเศสนะคะ วันหนาวหนาว อากาศ 8 องศา ลงไปว่ายน้ำดีกว่า วันนี้อุ่นจัง ในที่สุดก็มาถึงเมืองที่ชื่อว่า antibes ตะกี้เนี่ยขึ้นรถไฟมารับ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเรือหาปลา ก็จะได้กลิ่นคาวมาเลยนะตรงนี้ตะกี้อยู่ตรง port ตอนนี้เราจะเป็นทางเข้าเมืองแล้ว ก็จะมีอีกแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมืองสมัยก่อนนี้มันก็จะมีกำแพงล้อมรอบเนาะ เราถึงมีเมืองอยู่ข้างใน อันนี้เราก็เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาในเมืองข้างใน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ นี่
ที่เห็นอยู่ริบๆตรงนี้นะคะ ก็คือเมือง nice ที่พีชอยู่เมื่อเช้านี้
เมือง antibes เนี่ยก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเลยที่ปิกัสโซมาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เมืองนี้จะมีปิกัสโซ museum ด้วย ถ้าใครสาย art ชอบศิลปินปิกัสโซอย่างเงี้ยมาที่เมืองนี้นะ
นี่เลยพิพิธภัณฑ์ปิกัสโซ อยู่ในปราสาทนี้นะ อันนี้คือปราสาทจริงๆนะ สมัยก่อนเขาใช้เป็นปราสาทจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเอาปราสาทนี้มาทำเป็นปิกัสโซ museum และถ้าเข้าไปเราก็จะได้เห็นงาน art ของปิกัสโซของจริงด้วยนะอยู่ในเนี้ย ในที่สุดแดดก็ออกมานะคะ ตอนนี้ฉันร้อนแล้วเนี่ย ฉันอยากไปอยู่บนเรือลำนั้นจังเลยเธอ มันคงมีความสุขมากเลยอะใครก็ได้ชวนฉันไปนั่งเรือยอชต์หน่อยนะ ติดต่อมาได้เลยลงในคอมเมนต์นะคะ พร้อมไปนั่งเรือยอชต์ด้วยเสมอ ใครไม่มีเพื่อนนะคะ อยากพาสาวสวยไปนั่งเรือยอชต์ด้วยติดต่อมาเลยค่ะ ตอนนี้ตกรถไฟ ต้องรออีก1 ชั่วโมง ระหว่างที่รอดันไปเจอร้านขายของ ซื้อมาอีกเต็มเลย คือก็บ่นตลอดว่ากระเป๋าไม่มีพื้นที่แล้ว บ่นไปก็เท่านั้นน่ะ พอเห็นของปุ๊บก็ซื้อมา แล้วก็ไม่คิดถึงว่าจะใส่ลงไปในกระเป๋า carry-on ได้ไหม คือเหมือนแบบซื้อมาก่อนน่ะ แพ็คได้แพ็คไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเป็นปัญหาตามมาทีหลัง เดี๋ยวคืนนี้ได้แพ็คกระเป๋านานแน่นอน คือคนที่นี่เชียร์บอลกันเหรอ เชียร์บอลหรือเมาไปแล้ววะเนี่ย เขามาเป็นกลุ่มเลยนะน่ะ กลัวบางทีก็กลัวแบบว่าฉันอยู่คนเดียวไง ก็วันนี้นะก็เป็นวันสุดท้ายในเมืองนีสแล้วก็เลยออกมาเดินเล่นที่ สยามของเมืองนีสเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็เลยกะว่าจะไปหาของกินค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในร้านอาหารที่ชื่อว่าคาเฟ่เดอทูรินหนึ่งในร้านอาหารซีฟู้ดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองนีสนะ วันนี้เนี่ยพีทก็ไม่ได้มากินคนเดียวค่ะ พีทนัดเพื่อนที่เจอกันระหว่างทางอ่ะเขามีน้องหมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมานั่งกินข้าวด้วยกัน น้องหมาชื่อลิลูน่ารักมาก พันธุ์ปอมเมอเรเนียนอายุ 14 ปี วันนี้นะคะจะได้กินซีฟู้ด กินซีฟู้ดก่อนกลับเว้ย เพนซิลเวเนียไม่มีซีฟู้ดสดๆ Oh my god, Lilu! Lilu, look! Oh my god, look at your tongue. Oh.
I only had lunch. She hasn't had anything since lunch.
Oh my god, she has fish in her mouth. Oh my god, that's so adorable.
Bon appetit.
Bon appetit! Cheers!
Cheers.
All right, let's chop this.
Mm. Mm.
So good.
So good.
This is so good.
Hello.
Lilu, you want oyster?
She knows.
แม่ของลีลูไปเข้าห้องน้ำพีทก็เลยได้เป็น babysit เป็น puppy sitter เขาก็ถามว่าเออ you mind ไหมที่จะดูแลหมาให้ฉันตอนฉันไปฉี่พีทก็บอกว่าไม่มายเลยโยนหมามาเลยค่ะ พร้อมเต็มที่เสมอ มาแล้วลีลูลีลูอันนี้ไม่ใช่ของหนูนะคะอันนี้ของพี่ หมาหอมหอม Bon appétit.
Bon appetit. No, Lilu, she loves broccoli.
โอ้น่ากินมาก Crème brûlée
Oh, I'm already halfway done.
ของหวาน
Look at mine.
I know you're already halfway done.
It's like, oh, I'm like,
She doesn't even wait for me. She's like มาค่ะ อันนี้ crème brûlée นะคะ ของหวานค่ะ เราจะมาเคาะกันนะคะ เคาะอู้ได้ยินไหมเสียงดังแกบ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 
It's really good.
So crispy.
Yeah, it's caramelized.
ลิลูจะได้กิน crème brûlée ด้วย ลิลู your crème brûlée is ready.
She loves creme brulee.
Oh my god, crème brûlée is on her mouth. It's stuck on her mouth. เพื่อนฉันมีคนมาจีบเว้ย โอ้ยมีคนมาจีบ ตอนนี้นะคะพี่ก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วเผื่อใครสงสัยว่าแบบเฮ้ยไปเจอกันได้ยังไง ใช่ค่ะ เดินเดินอยู่แล้วก็เจอ เราก็เลยได้มาคุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็แลกเปลี่ยนว่าเออเธอไปที่ไหนมาบ้างแนะนำที่ไหนบ้าง ยืนอยู่ตรงนั้นประมาณ 45 นาที คุยกันไปเรื่อยๆคือคุยกันถูกคอมากโมจิเขาก็เลยเทคมาหาบอกว่าเฮ้ยเย็นนี้อยากมากินข้าวเย็นด้วยกันไหมอะไรอย่างงี้ก่อนเธอกลับบ้านพี่ก็เลยเออโอเคค่ะ ไหนๆก็แบบอยู่คนเดียวเนาะไม่มีใครกินข้าวด้วยอย่างงี้ก็เออไปกับโมจิละกัน โมจิเขาอัธยาศัยดีมากน้องลิลูก็น่ารัก คือน้องลิลูนี่เป็นหมาที่แบบ โอ๊ยทำไมเป็นหมาที่โชคดีอย่างนี้ มื้อเนี้ยลิลูกินเมนูเดียวกับพีทนะ คือเมนูปลาย่าง คือตั้งแต่โมจิได้ลิลูมา โมจิไม่เคยให้ลิลูกินอาหารหมาเลย คือตลอดชีวิตน้องลิลูเนี่ยนะน้องลิลูได้กินมาทั้งไบซันเอลกวาง เนื้อหมู เนื้อไก่ คือแบบคนกินอะไร น้องลิลูก็ได้กินอันนั้น คนกิน lobster ลิลูได้กิน lobster ก็ดีค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่เนาะ ก็สนุกดีวันนี้ ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวพีชต้องไปนอนแล้วค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเที่ยวกับพีชนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าค่ะ ยังไม่รู้จะไปที่ไหน แต่ว่าเรามาเจอกันแน่นอนค่ะทุกคน บ๊ายบาย